สวัสดีครับ วันนี้พามาดูยาริสปี 08 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1NZ-fe เกียร์ออโต้นะครับ มาด้วยอาการวิ่งอืดนะครับ เนื่องจากในลูกค้าใส่ท่อกรองมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัพหัวฉีดก็เลยค่อนข้างที่จะวิ่งอืดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าน้ำมันบางนะครับ ก็เลยมาจัดชุดไล่ข้างที่ udomwun_racing แล้วนะครับ สเต็ปไล่ข้างคันนี้ก็ 1 เลย มีลิ้นคว้านขยายใบนะครับ ของเก่ามา 45 มิลคว้านขยายใบกลางไป 48 มิลนะครับ แล้วก็คันนี้มีท่อกรองอยู่แล้ว แล้วมีลิ้นขยายใบด้วยนะครับ ก็เลยต้องใส่หัวฉีดระดับ 270 ซีซีนะครับ เป็นหัวฉีดซิ่งของอุดมวันนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนหัวเทียนอิเรเดียมนะครับ ช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าหัวเทียนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีสปริงวาล์วนะครับ คันนี้ก็เป็นสปริงวาล์วที่รองรับระดับหมื่นรอบของอุดมวันเลยนะ แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แคมเดิมเราเปิดไปให้อยู่ 8,000 รอบนะครับ ก็ต้องบอกว่าตึงๆ รอบลึกๆนะครับสปริงวาล์วอุดมวันนะแล้วคันนี้เป็น remap สเต็ปของอุดมวันนะก็มีการปรับองศาไฟให้เหมาะสมสำหรับน้ำมัน E20 มีการบิด VVTi เรียกอากาศมาในห้องเผาไหม้ได้มากกว่าเดิม แล้วก็มีการปรับ closed loop open loop นะครับเหลือเพียง 1.5 วิตอบสนองเท้าได้ดีกว่าเดิม แล้วก็มีทีเด็ดเลยนะ ที่รถมีสปริงวาล์วนะมีเปิดรอบไป 8,000 รอบเลยนะ ต้องบอกว่าลึกๆ ตึงๆสำหรับเกียร์ออโต้นะครับก็ถ้าเกิดใครขับยาริสตัวนี้นะครับอยากแรงอยากตึงอยากขับสนุกอยากแช่ทางด่วนยาวๆก็ติดต่อที่ udomwun_racing ได้เลยนะครับโย